มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทิมพิธาโพสต์ ลั่นเตรียมเจออุกกาบาต ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ Facebook พิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้โพสต์ Facebook ข้อความว่า จริงๆก้าวไกลได้พบปะหารือร่วมกับสมาคมขนส่งทางบกอยู่หลายครั้ง ทางสมาคมได้ร้องเรียนแล้วก็แนบหลักฐาน ส่วยทางหลวงไว้อยู่หลายกรณี ใครไม่จ่ายก็โดนเรียกตรวจตลอด ส่วนใครที่จ่ายก็ไม่เคยโดนเรียกตรวจเลย ปัญหาส่วยทุจริตคอร์รัปชันทำให้ผู้ประกอบการที่ทำทุกอย่างถูกต้องสุจริตรู้สึกไม่แฟร์เพราะเป็นการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ประเทศไทยเราเองเสียโอกาสพัฒนากันมามากเท่าไหร่แล้ว กับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน หลังจากนี้เตรียมพบกับสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นดาวรุ่งดาวฤกษ์ดาวอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเห็นว่าเป็นอุกกาบาตมาทลายระบบส่วยให้หมดไปจากประเทศไทย กาก้าวไกลมาแล้วประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิม ทิมพิธาโพสต์เดือดลั่นเตรียมเจออุกกาบาต ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ